สวัสดีจ้า FC มีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน ค่ะ มื้อนี้ค่ะ ยายนงเอามีดบังตอมาให้เบิ่งค่ะ มาให้ชมค่ะ มีดบังตอนี่ค่ะ ลูกค้าเพิ่นเอาโรตารี่อันนี้นะคะ นี่โรตารี่นี่ นี่โรตารี่นี่ โรตารี่เก่า มันโรตารี่เก่าออกจากรถไถเนาะ นี่ทำจากโรตารี่นี่ ลูกค้าเพิ่นเอามาให้เฮ็ดให้ค่ะ เพิ่นเอามาให้ตีให้ มีดบังตอ 3 คูณ 8 นิ้ว ราคา 350 ค่ะ ราคา 350 บาทเด้อค่ะ นี่ ลูกค้าเพิ่นเอาเหล็กนี่มาให้ตีนี่ค่ะ เหล็กใบโรตารี่ ปกติยายนงก็ตีจากเหล็กแหนบนี่ค่ะ แต่ว่าลูกค้าเพิ่นอยากได้เหล็กอันนี้เนาะ ยายนงก็จัดให้ค่ะ นี่ มาเบิ่งเด้อค่ะ อันนี้ยายนงจับให้เบิ่ง นี่นะ นี่ โรตารี่เก่า ราคา 350 เบิ่งค่ะ เบิ่งสัน เพิ่นบ่เอาไอ้นั่นเด้อค่ะ เพิ่นว่าบ่ให้เอาหนัก ให้ตีบางๆ ว่าซั่น ยายนงก็เลยจัดให้เลยค่ะ เพิ่นว่าให้ตีบางๆ ด้ามไม้ประดู่ เพิ่นว่าอย่าเอาหนาเลยยายว่าซั่น เอาหนามันหนัก มันล้ามือ ใส่สับ ใส่ซอย ใส่หั่น เฮ็ดสารพัดประโยชน์เนาะ สับซอยได้หมด ซอยหมู ซอยเนื้อ ฝานบักหุ่ง ไว้ยำบักหุ่ง ตามหมู่น่ะ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างสารพัดประโยชน์แล้วเนาะค่ะ นี่ ลูกค้าเพิ่นให้เฮ็ดจากโรตารี่ให้แหน่เพิ่นนั่น นี่ หลายอันค่ะ เพิ่นเอามาหลายอัน เจ้าเดียวเด้อค่ะนี่ ว่าเฮ็ดของเพิ่นเอาออกจากรถไถเก่ารถไถฮ้าง เพิ่นเฮ็ดไว้ใส่เนาะ เนี่ยเพิ่นมีเหล็กอยู่แล้วนะคะ 3 คูณ 8 นิ้ว ราคา 350 บาท นี่ เบิ่งค่ะ ยายนงจับให้เบิ่งนะ นี่ เพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดบางๆ ด้ามไม้ประดู่เด้อค่ะ นี่ ด้ามไม้ประดู่ค่ะ ขอให้บอก ขอให้สั่งว่าให้เอาเหล็กหยังเฮ็ด หรือไอ้ลูกค้าเพิ่นมีเหล็กแหนบเหล็กไอ้โรตารี่อยู่แล้วเนี่ย เพิ่นอยากเฮ็ดเพิ่นก็เอามา อยากได้เหล็กใดก็เอามาให้ยายนงเฮ็ดให้ได้ค่ะ ตีตามสั่งนะคะ ยายนงตีตามสั่ง อยากได้เหล็กหยังก็ขอให้เอามาให้ ยายนงเฮ็ดให้ได้ค่ะ พี่น้องสนใจ หรือว่ามีเหล็กแหนบโรตารี่ เหล็กอันไหนก็แล้วแต่ อยากได้เหล็กอันไหนก็เอามาให้ค่ะ เอามาได้ ยายนงตีให้ได้ ขอให้บอก รับประกันคุณภาพเด้อค่ะ ทุกชิ้นงานเฮ็ดแล้วรับประกันคุณภาพ มันบิ่นมันเบี้ยวมันนี่หยังก็เอามาเคลมได้ มาซ่อมฟรีได้ค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งมีดบังตอเนาะ โดนๆ เบิ่งเทื่อ อันนี้ยายนงบ่ได้ตีไว้เนาะ เพิ่นสั่งอันใดยายนงถึงเฮ็ดให้ มื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า